เอาละฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะ นี่เกม Minecraft กับตะรับตับตับตะรับตับตับระรับนำ อี พี ที่สามแล้วนะฮะ ปาเข้าไป แม่ หลังจากเมื่อวานนะผมมีเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นบน Minecraft มาบอก ตอนที่ผม หยุดอัดคลิปนะฮะ มันได้เกิดอาการบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มันเกิดอาการนั้นไหม ตอนอัด มันฝนตก แต่ตอนหายอัด หายอัดปุ๊บ ฝนตก ฝนหายตกปั๊บเลย อ๋อ โหช่างเป็นอะไรที่หลอนมากๆ ซิมจะคราฟอะไรได้ รองเท้ารองเท้ารองเท้าเรามีรองเท้าอะไรเอ่ย ใส่อยู่ เท้าเหล็ก เท้าโซ่ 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 งั้นเอา เท้าเหล็ก มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการใส่กรอบแบบง่ายๆนะฮะ หนึ่ง คุณแค่ออกกดไปที่กรอบของคุณ แล้วก็กดไปที่ตรงไหนก็ได้ ในมือครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ เท่านั้นฮะ เวอร์ชันอื่นก็ทำได้ ปึ๊บ อ๋อ อ๋อ เรียบร้อย อ๋อ เท่นี้เราก็เท่ได้ ไม่น่าจะไม่ใส่เอฟเฟกต์นะเนี่ย จะได้ไม่ตาย โอเคฮะ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว แล้วก็ไป นี่จะไปล่าสัตว์กัน ฮ่าฮ่าฮ่า ลาลาลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเอาปีก่อน เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน ต้องรีบบินกลับบ้านทันที ยังไม่ใส่เกราะก็ได้อะ อ่ะ ไม่ใส่เกราะก็ได้ เพราะเราไม่มีวันตาย ปั๊บ มา เออ ไป อุ้ย นั่นไงแกะ แกะตัวสุดท้ายของโลก เราต้องเพาะพันธุ์มันไหม มันไม่มีตัวให้เพาะพันธุ์งั้นเราก็ฆ่ามันสิรออะไร ปึ๊บ โอ้โห ดอก ดอกเหมือนเดิมเลย ผมเสียวมากเลยตั้งแต่ดู สามศูนย์สาม เอ็นตี้ มา แต่ไม่เป็นไร เราไม่มีวันตาย ก็อย่าไปห่วงมัน วันนี้อาจจะคลิปน้อยหน่อยนะฮะ เอาลงไม้หมด แต่ไม้ไม่พอว่ะ ครับเป็นบันไดหมดแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่มีวันตาย เราเคยบอกไปแล้ว บินเล่นกว่าในบ้านนั่นแหละ แกะ ขึ้นไปบินเล่นชั้นบนกันดีกว่า นี่ วิธีใช้ปีกเอ็กต้าวิงนะ ก่อนอื่น ถ้าคุณกระโดดลงไปแล้ว ให้คุณกดตรงนี้ กดกระโดด แล้วก็เงยพยายามเงยหน้าขึ้นนะฮะ คลิปไหมครับ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะ แค่ ลงไม่ได้วะเฮ้ย ลงไม่ได้อะ เฮ้ย ลงไม่ได้ เขียนลงได้ละ มา คลิปนี้จะสอนวิธีเล่น Minecraft กันนะฮะ มา จะบอกนะฮะว่าอะไรเป็นอะไร ไป ปึ๊บ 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 มา มาดูซิ Minecraft เวอร์ชันนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน มีสิ่งที่ผมต้องการ นี่แล้วผมขอแค่แค่นี้พอ อีสเต็งไม่เอาอีสแตนดาเมจดีกว่า Poison Slowness เนี่ยมีแต่ตัวแย่ๆนั้นเลย Slowness อันนี้ขั้นสองใช่ไหม Slowness นี่อะไรอะ Speed เอ้าบ้า บ้าไปแล้ว Weakness นี่เลย Wither มาฮะ วันนี้เราจะมา enchant ธนูกัน ปึ๊บ ตุบ เอ้ย ลงไปดิ ลงไป เอ้ย อุ้ย หัวร้อน เอ้ย มันลงยากเว้ย ที่เหลือเราจะเก็บไปให้หมด อันนี้ขอโปรหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่าไม่มีอาหาร มีแค่นี้เดียว แต่ไงเราก็ไม่มีวันตายใช่ไหม แต่ป้องกันสามศูนย์สามไว้ก่อน เพราะมันตีทีเดียวตาย damage ห้าห้าล้าน ใครที่เจอมันเตรียมตัว อาร์ ไอ พี ได้เลย เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเตรียมอะไร มา หนังสือ สักอยู่แถวๆล่างเนาะ ลูแล้วก็ซี Infinity Flame พัน Power Power หนึ่ง Fortune หมดแล้วสินะ ที่เหลือขอเป็นยา Invisible แล้วกัน ไม่ได้ขี้โกงนะเนี่ย แค่เอาออกมาโชว์เล่นๆเฉยๆ มา ปับ ปับ บับ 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 เจ็ดนาที เชียร์นี่ปาเล่นพี่นะเอ้ย เอ้ยลืมไปยานี้มันเป็นยาที่แบนที่สุดในโลก ควรจะโดนแบนนะยาเนี่ย ไม่เป็นไร เรานี้เรา enchant ของเล่นก่อน โอ้ยผิด เอ้ามั่วละ เรานี่นัก enchant ของระดับโลก หาลูกธนูก่อน โอ้ยคันมือ ไม่เป็นไร มีอะไรที่เรายังไม่ได้โชว์อีกไหม สิ่งที่อยากโชว์อย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวขอลองสร้างประตูไปโลกมังกรไว้ที่ไม่เอาอะ นี่ Ender Chest จะสอนวิธีใช้กัน ใน part นี้แหละ อันนึงขอก่อนสัก อันหีบหนึ่ง เดี๋ยวขอแฮกหน่อยแป๊บแป๊บ ตัดไม้เอาไว้ในนี้เลย นี่เหมือนจะเป็นไอเทมพกพานะ ไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็สามารถใช้มันได้ ขอเก็บไว้สักหีบหนึ่ง โอ้ยตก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  เนี่ยวิธีใช้ของมันนี่ easy มากฮะ โอ้ยเป็นถือว่าเป็นไอเทมอย่างหนึ่งที่โกง เนาะ โอ้โห หีบขี้โกงขนาดนี้หาง่ายง่ายหายากจังหากอ่ะ อ๋อ ขอหีบหนึ่งเอาไว้เดินทาง มาไป ลูกชนวน โอเค ตอนนี้จะไม่มีใครเห็นเรานะครับ เพราะตอนนี้อยู่ในสถานะ impossible นอกจากว่าเราจะถือของก็ถึงจะเห็นเรา เฮ้ยจะฮะ เดี๋ยวนึงดูก่อนดิ โอเค pickaxe pickaxe ต้องใช้กี่วิถึงจะขุดได้เลย โอ้ก็นานอยู่ใช่ไหม <gasps> โอ้โหแตกเลยเหรอ เป็นเรื่องนั่นไง สรุปว่าหีบนี้ไม่สามารถทุบได้ เราควรพกไปตลอดกาลทุกอัน พอทุบนิดเดียวมันก็แตกเลย อย่างวันนี้จะออกไปผจญภัยกัน สิ่งที่เราควรเตรียมไปในวันนี้คือ ชุดเกราะที่เรามี นี่นี่นี่ กางเกง โอเค อาหาร แค่อาหารแค่เซิร์ฟเซิร์ฟกัน เชีย มาไปเอาไปผจญภัยกันนะ เอ็น พี ซี ทำไมใส่เสื้อกอ่ะ ฮะ อยากบินหรือไงฮะ อยากบินหรือไง ฮึบ แม่เรานี่ธนูไม่แม่นเลย <gasps> เออหุยนัดเดียวจอดก็ถือว่าเทพแล้ว ไปผจญภัยกันดีกว่าเว้ย มีของยังได้เชดปะ ตายกะ ไม่ อื้อบึ้ม เป็นโกโก้ครัน ไม่เป็นไร เราไม่ได้แคร์ เราจะไปผจญภัย เอาอาหารไปด้วยก็ดี โอเค เราขโมยเขาเราก็ต้องเอาคืนเขาดิ ดูสิ เฮ้ย นะงั้นเราทุบหวบกัน อาจจะโดน เดี๋ยวค่อยวางทีหลัง เกมมันฝรั่งที่โต โตใช่ไหม มันฝรั่งสิ่งที่เกิดยาก เราต้อง นะ มันฝรั่งเป็นสิ่งที่เกิดยาก เราต้องทะนุถนอมมันเออ เอ็น พี ซี ช่วยทำงานหน่อย เนี่ยปลูกข้าว เอ็น พี ซี กินนะเนี่ย อันนี้จะไม่ไปเป็นแผลนะ เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าดีกว่า แต่ต้องลองไปถามเพื่อนที่โรงเรียนว่าพรุ่งนี้จะให้ลงเลยดี เฮ้ย หุย ไม่น่าปีนบอร์ดเลย ไป ไล่ปลูกทีละเบี้ยเลย ยังไม่โดนทำลาย แต่นี่มันไม่โตไม่เป็นไร กลับมา <gasps> ต้องเตรียม supply ไปเยอะๆ โอเควางที่เชฟตรงนี้ เงี้ยไปดีกว่า โอเค บินกลับบ้านดีกว่า ยังไม่หมดดีกว่ายี่สิบวิ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ ทำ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 จะจะพูดทำไม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย